Dong.
Hello ทุกคนคลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนค้นหาฟิลเตอร์ IG หน้าแก่กันนะครับ ซึ่งเป็นฟิลเตอร์ที่กำลังฮิตกันมากเลยนะครับ ในตอนนี้จะมีวิธีค้นหายังไงบ้าง เราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป IG ของเรา แล้วก็เลื่อนไปทางขวานะครับ เพื่อเพิ่มสตอรี่ของเราให้เลือกฟิลเตอร์ใดฟิลเตอร์หนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะทำการค้นหาฟิลเตอร์ IG ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้กดเลือกดูเอฟเฟกต์ปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการค้นหาฟิลเตอร์หน้าแก่ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อฟิลเตอร์ไว้ให้ที่ด้านข้างทั้งสองข้างนี้เลยนะครับ ก็ทำการพิมพ์ค้นหาไปได้เลยนะครับ นี่เลยครับก็จะเป็นฟิลเตอร์ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือฟิลเตอร์หน้าแก่ที่กำลังฮิตกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันดูนะครับว่าฟิลเตอร์จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็จะมีวิธีการค้นหาอีกวิธีหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆค้นหาด้วยชื่อฟิลเตอร์แล้วไม่เจอ เราก็จะมาทำการค้นหาด้วยชื่อผู้สร้างฟิลเตอร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ปุ่มค้นหาตรงนี้ เราก็จะมาทำการค้นหาด้วยชื่อผู้สร้างฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อผู้สร้างฟิลเตอร์ไว้ให้ที่ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ เพื่อนๆก็ไปทำการค้นหาได้เลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็จะไม่มีฟิลเตอร์ขึ้นมาให้เราได้เล่นนะก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดติดตามผู้สร้างฟิลเตอร์นี้ก่อนเลยนะครับ เมื่อเรากดติดตามเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆ refresh จนกว่าจะมีปุ่มไอคอนยิ้มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือปุ่มไอคอนฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ refresh ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นไอคอนรูปยิ้มตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไป แล้วเราก็จะไปเลื่อนหาฟิลเตอร์ IG หน้าแก่กันนะครับ ทุกคน เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เลยครับทุกคนเจอแล้วนะครับ ก็เป็นฟิลเตอร์หน้าแก่ที่เราตามหากันนะครับ
Cilokau Gorontalo dong.
เพื่อนๆลองนำไปค้นหาแล้วก็ไปทำเล่นกันดูได้นะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย